เกษตรต้อมนะครับ วันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับ กะเพราคอนโดของผมนะ ก็จะสังเกตว่าต้นกะเพราเนี่ย มันโอเคกับระบบที่เปิดปลูกแบบคอนโดนะ ผมก็เลย เอาต้นแก่ๆของมันเนี่ยตัดยาวๆ ตามแบบพี่ต้อม Garden Plants ก็ เขาเอาการยาวๆแก่ๆเลยนะ เสียบเข้าไป ผมก็เลยเอาบ้างครับ ผมก็เลยนี่ทำตัวนี้ ตัวนั้นมันดินมันยุบหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่รู้หายไปไหน ก็เดี๋ยวเติมแล้วก็ใส่ต่อ แต่ว่า ผมกลัวมันร้อนเนาะ วันนี้ผมปลูกไปเมื่อวาน แล้วก็ วันนี้ผมก็เลยตอนกลางวันผมก็เลยเอาสแลนมากางให้ครับ ลักษณะสแลนผมกางก็เป็นแบบเนี้ย ง่ายๆนะ ไม่ยากอะไร กะว่าจะปลูกไว้สัก กางสแลนไว้สัก2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์ให้ต้นมันติดก่อนครับ คราวที่แล้วนี่ปลูกไปปักแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้กางสแลนมันก็เลยตายเหี่ยวตายแถมเป็นต้นเล็กด้วย ผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็นเพราะต้นมันเล็กด้วยหรือเปล่านะ ส่วนมะเขือเทศผมนี่ เห็นไหมครับ โตวันโตคืน สวยงาม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะมีเพลี้ยนิดหน่อย เพราะผมไม่ได้ค่อยได้ฉีดน้ำใบสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะ ส่วนนี้ ให้ดู ต้นมะละกอเกิดเอง ผมก็ไม่รู้มันมาจากไหนนะ คือตอนปลูกอะไม่เคยปลูกได้เลย ตายทุกที อันนี้เกิดเองเฉย ก็โอเคนะ มีต้นมะละกอมากินละ1ต้น ไม่รู้ว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวผู้ตัวเมียหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ส่วนนี้เป็น แตงโม เกิดเองเหมือนกัน มันเกิด เองแล้วผมก็ถอนมาใส่ในตะกร้า แล้วก็คิดว่ามันตายแล้วล่ะ แต่เอาไปเอามาเอ้ย มันรอดเว้ย อันนี้จะได้กินแตงโม <laughs> คราวที่แล้วก็ลองปลูกทีหนึ่ง ตายเหมือนกันครับ ไม่รอด ก็เอามาให้ดูแค่นี้ครับ ว่าเดี๋ยว กะเพรา เต็มกระถางคอนโดผมนี่มันคงต้องสวยแน่ๆเลย แล้วกะเพรานี่เป็นพืชที่แบบ ไม่มีแมลงรบกวนอ่ะ ดีอย่างเงี้ย <laughs> ขี้เกียจ ไม่มีเลยจริงๆนะ ไม่มีอะไรเลยที่มันรบกวนมันนะ ผมเห็น ก็สบายดี เวลาปลูกมันง่ายครับ ก็มีต้นนี้ด้วย ต้นหอมแป้น ต้นหอมแป้น แล้วก็ ต้นนี้ก็เป็น พุ่ม ลายเสือพลานไม่ใช่เหรอเสือโคร่ง แต่ว่าต้นข้างล่างมันจะไม่ work นะ ต้นข้างบน work อยู่ เดี๋ยวเราก็เอา ดินมาใส่ข้างบนนะแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วย รดน้ำอะไรเงี้ยครับ สบายเลย ถ้าปลูกคอนโดแบบปลูกกระถางคอนโดแบบนี้ก็ต้องเลือกต้นนิดนึง ต้นใบใหญ่ๆไม่เอาต้นใบเล็กๆปลูกได้ ก็น่าจะประมาณนี้ผมอยากจะลองปลูกแบบปลูกผสมผสมไอ้พวกที่มันแบบ แมลงชอบจ้างอย่างเงี้ยกับพวกที่ แมลงไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวกผักชี ขึ้นช่ายผสมกับผักอื่นๆอะไรเงี้ยครับ น่าสนใจดีว่ามันจะช่วยได้ไหมก็มีคนบอกว่า มันช่วยได้นะถ้าปลูกในระยะที่แบบค่อนข้างใกล้กัน ก็น่าสนใจดีครับเป็นการไล่แมลงโดยที่เราไม่ต้อง ไปทำอะไรเยอะอย่างเงี้ยน่าสนใจมาก จะลองดูครับสวัสดีครับ